อยู่หลัง
ตามสูตร ตามสูตร
ตอนที่พี่ตอนที่พี่ไปเรียนอยู่ฟอร์ตลักเกอร์
นี่ครับ อัจฉริยะวงการเก่าครับ เก่ามากด้วยทั้งคนทั้งเครื่องบิน
สถาบันการบิน อเมริกาเขาบอกเลยห้ามบินเข้าพระอาทิตย์มันจะร้อน
รุ่นหนึ่งเนื้อผง รุ่นหนึ่งเนื้อผง
ไอ้รถอะไรผมเข้าไป
อันนี้ อันนี้ อันนี้คลิปใหม่ล่าสุดครับ
เครื่องบินหาย
แต่ว่าคนบินนะรุ่นหนึ่งเนื้อผง
มาอีกทีนึงเฮ้ยเครื่องบินไปไหนวะ
เติมเติมตบ rudder เติมเติม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เติม
มันแม่มันมองไม่เห็นเมื่อกี้มันไม่รู้ว่าแปลงไหนเต้เต้
มองไม่เห็นบินได้ไงครับ
aileron ขวา aileron มาทางขวาหน่อย นี่ปล่อยซ้ายเลยเนี่ย
ไหนเขาบอกลำนี้บินคนเดียวนี่บินสองคนเนี่ยมีนักบินผู้ช่วยด้วย
เห็นไหม ไม่หายเห็นไหมเนี่ยปล่อย
เออพี่ไอ้ลำใหญ่อะฮอลำใหญ่
หายแล้วไปแล้ว
ยังพี่ยังไม่ได้พับเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
จับอยู่ center
เอาน้าแมวบินผ่านหน้าน้าแมวหน่อย
ไอ้ที่เรามี
โอ๊ยผ่านหน้าเจ้าของ
เอาเอาเอาผ่านนาใช่ไหม
ใกล้ๆน้าแมวใกล้ๆน้าแมว
โอเคโอเคโอเค พอปล่อยมันมันใต้เลยแหละเต้ พอปล่อยมันมันใต้เลย
นี่เนี่ย